แปลว่าเป็นหมอปลอมมา ยี่สิบ ปี
ครับ
ทำแท้งคนมากี่คน
เอ่อที่ที่ผมมีเรื่องนะ
พี ไอ กำลังจะเข้าคลินิก
หยิบยา
ไอ้กระฟิล์มมึงดำปะเนี่ย
ดำพี่ด
มืดตึบปะ
ำมืดอะ
มาจากไหน
นี่ชื่อชื่อเราไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ แต่นี่รูปเรา ใช่ไหม รูปเรา นะ ก็คืออันเนี้ยปลอม นะ อันเนี้ยปลอม ใช่ไหมครับ นะ โอเค อ่ะชี้ให้ผมหน่อย เป็นหมอปลอมแบบนี้มากี่ปีอะไร
ตั้งแต่ออกจากราชการ
ออกจากราชการปีไหนครับ
ปี สี่เจ็ด
ปีสี่เจ็ด แปลว่าเป็นหมอปลอมมา ยี่สิบ ปี
ครับ
ทำแท้งคนมากี่คน
เอ่อที่ที่ผมมีเรื่องนะคือเพื่อนไปทำให้ผมไปนั่ง แล้วก็ตำรวจไอ้พวกเอ่อปคมแล้วก็ไอทีวงไอทีวีไปจับแล้วผมก็ ผมก็ไม่รับผมก็หนี
ยาอะไร
โทษทีโทษ
อันนี้คือเป็น
อันนี้หรือเปล่า
ตรงนี้ครับแต่ว่าโอ้โห
อันนี้นะที่กำลังจะฉีดให้เขา
พวกอ่อนเพลียอะไรพวกนี้
แล้วอันนี้ยาอะไรครับ
ตัวนี้เป็นยาเป็นยาฆ่าเชื้อ antibiotic เขาเรียกว่ายาฆ่าเชื้อ
อืม
ว่าจะเป็นห้องให้พักฟื้นให้น้ำเกลืออะไรพวกนี้
เป็นห้องพักฟื้นครับ อันนี้เป็นห้องพักฟื้น นะ แต่สภาพ ดูคับแคบจังเลย
ตั้งแต่เนี่ย แปดมกราคมหกสองเนี่ยสองไอสองพันยี่สิบสองเนี่ยสองหกห้าเนี่ยคือเขามาทำอะไร มาทำแท้งใช่ไหมพี่เอาจริงๆเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เต็มไปหมดเลยนะพี่ เนี่ย แต่รูปตั้งแต่สองสองเนี่ยมีคลอดลูกด้วยนะพี่ พี่ทำคลอดที่ที่โรงพยาบาลเลยพี่
อืมครับ
ที่คลินิกเลยพี่
เออเดี๋ยวตัวเนี้ย เออช่วงนั้นน่ะคือช่วงโควิดโรงพยาบาล
มันไม่โควิดแล้วพี่หกห้า
โรงพยาบาลไม่รับ
หกห้ามันไม่โควิดแล้วพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หกห้ามันใช้ชีวิตปกติแล้วพี่
ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยวันที่เนี่ยวันที่รูปภาพมีอยู่พี่เนี่ย สิบสามมกราคมสองพันยี่สิบสองเนี่ย
ไม่ใช่มันแชร์แบบไอ้นี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า
มันแชร์อะไรพี่มีรูปพี่อยู่เนี่ย
เคสเคส เคสเคสเนี้ยเนี่ย ก็คือที่ที่เราต้องถ่ายรูปไว้ฟังไว้นะครับ เวลาไปขอใบสูจิบัตรที่ที่เขตครับ หมอวีระเป็นคนให้ถ่ายไว้
หมอวิระแต่เห็นมีพี่ไม่ถ่ายเซลฟี่อยู่คนเดียวเลยเนี่ยไม่เห็นมีผมทุกภาพไม่มีหมอวีระเลยมีแต่พี่เนี่ย
ใช่แต่หมอวีระหมอวีระหมอ ผมเป็นคนทำหมอวีระแกทำไม่ไหวแปดสิบห้า
เนี่ย ตรวจภายใน เนี่ย
อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรหรอ
ตรวจภายในขาย่าง น้องขาย่างแล้วนี่แย่ไง
ไม่ได้ทำคลอดใช่ไหมพี่
ทำแท้งทำอะไรไหมเนี่ยพี่
ไม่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 จะทำคลอดจะทำเลยต้องตรวจต้องตรวจปากมดลูกก่อนปากมดลูกเปิดไหม
อันนี้อันนี้มันยังไม่ทำคลอดหรอกพี่อันนี้ทำแท้งได้เนี่ยอันเนี้ย
ใช่ใช่ ไม่ไม่ไม่ ทำแท้งก็ไม่ใช่อ้าวสาบานเลยไม่ใช่ครับ
พี่เต็มไปหมดเลยนะ
แล้วที่ท่านนั้นคือที่รูปนี้คือเป็นรูปอะไรเอ่ย
เนี่ยใหม่ๆเลยเนี่ยพี่เนี่ย
เป็นเนี่ยเป็นเป็นรูปที่เขาเออ เออมาฝากครรภ์ครั้งแรกตรวจดูปากมดลูก
ทำไมเขาตรวจครั้งต้องเปิดดูปากมดลูกเลย
ปากปากมดลูกว่าเขาผิดปกติไหม
เนี่ยใหม่ๆเลยนะพี่เนี่ยสองสิงหาเนี่ย
เออ คือที่ที่ถ่ายไว้บางบางทีคนไข้อยากอยากเห็นอยากกันนั่นเองนะหนูไม่ถ่ายให้หนูดูหน่อย
เนี่ย
เออ
นี่คือตรวจอะไร
ตรวจภายใน
แล้วเขาจะดูอะไรบ้างครับครั้งแรกเนี่ย
เขาจะดูปากมดลูก